คุณผู้ชมคะนอกจากแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในไต้หวันขนาด เจ็ดจุดสี่ เมื่อวานนี้แล้วค่ะวันนี้มีรายงานล่าสุดที่ญี่ปุ่นก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นอีกนะคะมีขนาด หกจุดศูนย์ เบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตแต่เหตุการณ์ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นไปแล้วที่ไต้หวันค่ะมีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่าพันคนนะคะเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตไปแล้วเก้าคนค่ะนี่ถือเป็นความรุนแรงครั้งใหญ่ที่สุดของไต้หวันในรอบ ยี่สิบห้า ปีเลยนะคะ ย้อนดูเหตุการณ์ในช่วงเช้าเมื่อวานนี้กันสักนิดหนึ่งเป็นช่วงเวลาประมาณ หกโมงห้าสิบแปด นาทีเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดสี่ ที่เกาะไต้หวันเกิดจากการขยับตัวของรอยเลื่อนลิงดิงหนึ่งใน สามสิบหก รอยเลื่อนนะคะที่ยังคงมีพลังอยู่ที่เกาะไต้หวันค่ะและถ้าย้อนดูข้อมูล หนึ่งร้อย กว่าปีที่ผ่านมาในรอบ หนึ่งร้อย ปีจะพบเลยว่าไต้หวันเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด หก ขึ้นไปเนี่ยหลายครั้งมากนะคะแต่ขนาด เจ็ด ขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งโดยแผ่นดินไหวรุนแรงที่สุดคือขนาด แปดจุดหนึ่ง ค่ะจากความรุนแรงระดับนี้ถือว่าเป็นความรุนแรงครั้งใหญ่ของไต้หวันในรอบ ยี่สิบห้า ปีที่ส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงจีนและญี่ปุ่นด้วยนะคะก่อนหน้านี้สำนักอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นก็ได้ประกาศเตือนภัยสึนามิ
七点五十八分，花莲发生芮氏规模七点二强震，剧烈摇晃花莲至少两栋建筑物倒塌，其中一栋就在花莲市轩辕路和中山路口八层楼高的天王星大楼，
แล้วก็คาดว่าจะซัดถล่มแถบชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้เป็นบริเวณกว้าง โดยเฉพาะจังหวัดโอกินาวา ซึ่งก็มีการประกาศยกเลิกไปแล้วนะคะสำหรับการประกาศภัยสึนามิแต่ว่าล่าสุดก็มีเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นขนาดหกจุดศูนย์
因为耐不住强震，瞬间坍塌，不仅严重倾斜一楼还警消人员到场拉起封锁线，利用绳索和双节梯陆续救出还在睡觉的民众。
ค่ะคุณผู้ชม แผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่ไต้หวันได้สร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือนและยังทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตก็เลยทำให้โครงก่อสร้างต่างๆอาคารต่างๆที่ถูกแผ่นดินไหวในครั้งนี้ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างมากขึ้นพูดถึงทั้งในไต้หวันเองแล้วก็ในประเทศไทยด้วยลักษณะของอาคารในไต้หวันก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นจะมีลักษณะเอียงแบบนี้ค่ะไม่ได้ถล่มลงมานะคะซึ่งนักวิชาการก็บอกว่ามีความยากกว่าอีกนะคะในการที่จะจัดการหรือแก้ไขให้กลับมาเหมือนเดิมค่ะด้านของศาสตราจารย์สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็โพสต์
不过过程当中正不断增加了。
Facebook ด้วยนะคะเป็นภาพเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดสี่ ที่ไต้หวันตึกถล่มตึกถล่มเตือนภัยสึนามิแล้วก็ตั้งคำถามว่าไทยของเราเนี่ยเตรียมพร้อมรับมือกันมากแค่ไหนอย่าทำเป็นเล่นนะคะเพราะว่านี่ไม่ใช่เรื่องใกล้ตัวค่ะแล้วก็หยิบยกเอารอยเลื่อนศรีสวัสดิ์รอยเลื่อนเจดีย์สามองค์ซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครยังคงมีพลังในการทำลายล้างอย่างเหลือเฟือดังนั้นจึงมีข้อเสนอให้กทมควรเร่งตรวจสอบอาคารเก่าภาคเหนือด้วยนะคะก็จะมีรอยเลื่อนแม่จันที่น่ากลัวไม่แพ้กันเชียงใหม่เชียงรายพร้อมหรือยังที่จะรับมือกับเรื่องนี้ค่ะนอกจากนี้นะคะอาจารย์เอเองก็มีข้อเสนอสี่ประเด็นใหญ่ด้วยกันคืออย่างแรกให้เร่งตรวจสอบประเมินความเสี่ยงของอาคารที่มีอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีโดยเฉพาะอาคารตึกแถวสูง สี่ถึงห้า ชั้นที่มีโครงสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กหรือว่าปูนเก่าด้วยนะคะซึ่งในกรุงเทพมหานครเองก็มีไม่น้อยค่ะคุณผู้ชมระบบเตือนภัยค่ะแม้ว่าจะมีสถานีวัดแผ่นดินไหว ทั่วโลกและรู้ได้ทันทีเมื่อเกิดแผ่นดินไหวแต่คนกรุงเทพนะคะจะรู้จากแรงสั่นสะเทือนหรือจากสำนักข่าวซึ่งมันอาจจะช้าเกินไปแล้วก็อาจจะทำอะไรไม่ถูกนะคะอย่างที่สามค่ะคือมีข้อเสนอให้มีระบบการเรียนรู้การเอาชีวิตรอดให้กับเด็กนักเรียนด้วยทุกประเทศที่พัฒนาแล้วเขาก็สอนกันตั้งแต่ชั้นอนุบาลโรงเรียนไทยเองอย่างน้อยชั้นประถมก็ควรที่จะต้องเข้าใจเรื่องนี้และสุดท้ายมีข้อเสนอไปถึงเรื่องของบุคลากรด้านการเตือนภัยพิบัติที่จำเป็นต้องมีผู้เชี่ยวชาญวิศวกรเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้านการต้านภัยพิบัติให้มากกว่านี้นะคะเพราะตอนนี้มีน้อยค่ะแต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้ยังไม่ค่อยถูกให้ความสำคัญเท่าที่ควรนะคะ คุณผู้ชมคะถ้าลองมาย้อนมองที่ประเทศไทยเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นก็คือเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถ้านับจนถึงวันนี้ก็น่าจะครบรอบ สิบ ปีพอดีค่ะบทเรียนจากแผ่นดินไหวที่เชียงรายในครั้งนั้นก็ทำให้ไทยของเราเองย้อนมามองเรื่องของโครงสร้างอาคารที่ควรจะมีความปลอดภัยหรือมีกฎหมายที่จะทำให้คนไทยสามารถเตรียมรับมือกับแผ่นดินไหวได้มากกว่านี้นะคะ รองศาสตราจารย์สุทธิศักดิ์สอนลำค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านแผ่นดินไหวนี่ก็บอกเลยว่าแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดสี่ที่ไต้หวันถือว่าเป็นครั้งใหญ่นะคะแล้วก็สร้างความเสียหายเยอะมากในทุกเมือง
在旁边已经有些东西都掉下来。那提醒观，我本人在现场几乎站都站不稳了。
ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วหรือเมืองที่รับมือกันอย่างดีมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามีอาคารทั้งอาคารเก่าอาคารใหม่ปะปนกันมาโดยตลอดนะคะ
那尤其我们的天花。
ส่วนบทเรียนในประเทศไทยที่ผ่านมาค่ะก็ถือว่าพัฒนาได้ดีก็คือเรื่องของการออกกฎหมายกฎกระทรวงในการควบคุมอาคารตรงไหนอยู่ในโซนแผ่นดินไหวก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือด้วยเทคโนโลยีค่ะมีงานวิจัยของญี่ปุ่นที่ระบุนะคะว่าอาคารเอียงที่เกิดจากแผ่นดินไหวการตัดสินใจซ่อมแซมจะมีความยากลำบากมากกว่าอาคารที่ล้มหรือถล่มลงมาแล้วก็ต้องใช้งบประมาณมากกว่าด้วยนะคะ เวลานี้สิ่งที่ไทยต้องเร่งทำนอกจากการสำรวจรอยเลื่อนที่มีพลังที่อาจจะเกิดแผ่นดินไหวได้อาจจะต้องเตรียมงบประมาณด้านภัยพิบัติในระยะยาวด้วยนะคะและที่สำคัญจะต้องเร่งสร้างองค์ความรู้ให้กับผู้คนและความจำเป็นในการสร้างอาคารรองรับแผ่นดินไหวมีอีกข้อเสนอหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจคือการสร้างแผนที่เสี่ยงระดับชุมชนอำเภอและเมืองในพื้นที่ค่ะที่เรามีทั้งอาคารเก่าและอาคารใหม่ปะปนกันค่ะ
การมุ่งไปสู่อย่างที่ผมบอกว่าในชุมชนหนึ่งชุมชนเนี่ยมีทั้งอาคารเก่าอาคารใหม่ทั้งที่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยอยู่ข้างในนะฮะ
ครับ
วิธีหนึ่งที่สามารถที่จะช่วยได้ก็คือการสร้างเขาเรียกว่าแผนที่เสี่ยงภัยระดับชุมชน
อืม
นะฮะคือคือเจาะไปในระดับชุมชนระดับอำเภอระดับเมือง นะฮะว่า ในพื้นที่นั้นเนี่ยมีอาคารณปัจจุบันเนี่ยมีอาคารเก่าอาคารใหม่อะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็ใส่ scenario เข้าไปว่าถ้าแผ่นดินไหวเกิดขนาดเท่านี้อาคารไหนพังบ้างเกิดขนาดเท่านี้อาคารไหนพังมั่งเพื่อที่จะเป็นข้อมูลให้ชุมชนมาร่วมตัดสินใจว่าเขาจะเดินยังไงต่อเขาจะปรับปรุงบ้านเขาไหมหรือเขาจะทำยังไงนึกออกไหมครับแต่
อืม
ค่ะ
ปัจจุบันเรายังไม่มีนะฮะมันก็ทำให้คนที่อยู่มีบ้านอยู่แล้วไม่ปลอดภัยเขาก็ไม่ได้
อืม
concern หรือคนที่จะสร้างบ้านใหม่ก็ไม่ได้สนใจว่าเฮ้ยจะต้องออกแบบให้ต้านทานแผ่นดินไหว